กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมแสงเช่นเคยอยู่สมาร์ทโฟนรุ่น vivo Y72 5G นะครับวันนี้เราจะมา test Y72 5G ทุกท่านได้ดูกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่ตั้งต้นของผมเนี่ยอยู่ที่ 100% เลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิตั้งต้นอยู่ที่ 32.7 นะครับวันนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะนิดนึงหน่อยความสว่างหน้าจอเนี่ยเปิดประมาณ 70% นะครับเสียงเนี่ยขออนุญาตเปิดไปตอนนี้เนี่ย 50% นะครับต้องเปิดไปประมาณ 70% ถึงจะดังนะครับเสียงนี่คือแบบเบามากๆนะมีหลายคนบ่นในคลิปนะครับบอกว่าพี่แบงค์เนี่ยเสียงพี่พูดดังเกินไปผมไม่ได้ยินเสียงเกมเลยวันนี้ก็จะพยายามพูดเบาๆหน่อยละกันเพราะว่าสายเกมอ่ะเขาก็รู้กันว่าต้องโหวกเวกโวยวายมันถึงจะมันเข้าใจปะเทลแม่งจะเอาเหรอครับโอ้โหเฮียพลาดไปนิดเดียวไม่ตามด้วยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยเทลยังเปรี้ยวอยู่ยังเปรี้ยวอยู่นะฮะโอ้โหตอนนี้โดนปาเข้ามา2 step ขึ้นเข้าแล้วก็เข้าเลยครับอย่าไปเสียดายอย่าไปเสียใจจังหวะนี้ครับโอ้ยิงเข้าไปเปิดเป็นคิวของผมกับขออีก1เม็ดละกันได้มา2ตัวนี่ลิงมานะครับขออนุญาตวิ่งหนีก่อนนะครับนี่คือผมกดลง rank นะผมบอกไว้ก่อนเลยครับทุกคนผมกดลง rank มาเรียบร้อยครับมันเจอเพื่อนเราดักนะ ก็เดิมนะครับถ้าเกิดครบในเวลาจำนวนหนึ่งนะผมก็จะทำการอัดหน้าจอให้ทุกท่านให้ดูกันนะครับมึงไปไหนบัตเตอร์ไฟยิงไป3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวแวนมาแวนเอลซิงมานะครับจังหวะนี้โอ้โหไล่ต่อเลยแล้วกันไม่รอแล้วนะโอ้โหวิ่งก่อนเลยละกันเพราะว่าเลือดเราไม่สู้นะวิ่งมาโอ้โหวิ่งมาท้าชนเลยว่ะนี่มันแคลชชัดๆเรียบร้อยครับสะบัดไปโดนคลิปโดนแตกไหมไม่แตกนะโอ้โหด้วยพุทธคุณของกุสามโก้ทำให้ผมรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ยเราต้องใช้จังหวะนี้ โอ้โหอุ้ยโดนนะ แม่คิดว่าจะไม่โดนแล้วเชียวคุณผู้ชม เอาแล้วครับคุณเทลเอาแล้วครับจังหวะนี้นะครับได้หมดนะครับ ผมรัชโยได้หมดนะครับ โอเคตอนนี้ครบ5นาทีเรียบร้อยนะครับขออนุญาตอ่านหน้าจอทุกท่านให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ทีมเราน่าจะแย่หน่อยครับตอนนี้ผมยิงก่อนเลยแล้วกัน กะแบบไม่ให้มันรอดอะครับโอ้โหโอ้โห damage รุนแรงเนี่ย นี่แหละโอ้โหนี่แหละพลังของผมนี่ผมต้องได้มาทีมสูสีนะ kill ไป12เนี่ยผม kill คนเดียวไป8ตัวนะครับผมบอกเลยนะ เรื่องต่างๆทำได้ดีนะเนี่ยดูเป็นเล่นไป อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหโดนแล้วครับ ulti กดเลือดก่อนนะฮะแล้วก็ไล่ยิงโอ้โหไม่ทันแล้วครับบัตเตอร์ไฟไล่ปี้ผมแล้วครับผม วาง ulti เข้าไปโอ้โหโอ้โหสไลด์ไม่ทันนะครับเพราะว่าระยะการโจมตีของเขามันยาวเหลือเกิน มาครับบัตเตอร์ไฟเก่งนักเหรอเมื่อกี้คุณยิงผมเหรอเมื่อกี้ผมขอยิงคืนก่อนเลยละกันขอ buff วิ่งเร็วหน่อยละกันเฮ้ยข้างล่างโดนข้างล่างโดนรีบวิ่งไปเลยครับ ยิงลิงครับโอ้โหยิงลิงเข้าไปโอ้โหตอนนี้แช่แข็งโอ้โหถือว่ามีประโยชน์นะก่อนตายถือว่าทำประโยชน์ตั้งเอาไว้นะครับเทลครับเทลยืนนิ่งอย่างนี้มีประเด็นแน่นอนโอ้โหผมบอกเลยจบได้จบนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปจบเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เวลามันจะเกินละจะเกินเวลาที่ผม limit เอาไว้แล้วนะ เรียบร้อยป้อมแตกไปฮะลง rank นะครับไม่ได้ธรรมดานะครับ เรียบร้อยครับแตกครับป้อมนะครับโอ้โหโดนแล้ว รอบหลังรอบหน้าโอ้โหตอนนี้นะครับจังหวะนี้ช็อตสวยช็อตสวยสำคัญที่สุดใน3รอบโอ้โหไม่น่าเลย อ้าวมันหนืดอย่างนี้ครับรออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับจังหวะนี้เลือดเด้งแล้วครับโอ้โหใส่ไซส์เข้าไป2ลูกนะครับแตก นี่โอ้โหไซส์เข้าไปอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้เปิด ulti ยิงป้อมก่อนเลยนะครับป้อมเราหนักเหรอโอ้โหยืนตีอย่างเท่ครับฟอเรนล้วงผมเปิดเอ้ยลิงเหรอโอ้โหทีอีตีผมมาดิจริงก็ตีมาอ้าวผมได้ Phoenix Tooth นะครับตอนนี้บัตเตอร์ไฟก็บัตเตอร์ไฟนะครับผมยิงเจาะเกราะเข้าไปแล้วนะครับก็แตกกันไปว่าเล่นนะครับก็ อุ้ยอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยนะครับแตกผมด้วยนี่ damage นะครับตีป้อมเพซาดเรียบร้อยนะครับป้อมมันน่าจะแตกแล้วไม่มีใครน่าจะเกิดทันนะครับสรุปเลยแล้วกันสำหรับ vivo Y72 5G นะครับนี่ชนะแล้วกับเกม ROV นะครับเล่นได้ลื่นๆนะครับทั้งๆที่เขาเนี่ยปรับ frame rate ได้แค่30นะครับแต่ว่าความรู้สึกของคนเล่นคือเล่นได้ลื่นๆแบบไม่หงุดหงิดนะไม่เหมือนอาการของ frame rate 30 เลยนะเรื่องอื่นครับอย่างเช่นเรื่องของ feeling การ touch ก็ทำได้ดีนะครับรายละเอียดในเกมก็ทำได้ดีแต่ว่าผมว่าความสว่างหน้าจอมันน้อยไปนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสียงเนี่ยเปิดไป 70% ก็ยังไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะดังมากมายก็โอเคโดยรวมเล่นได้ดีเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปเลยดีกว่านะจ๊ะเราอยู่กันในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่เขาปรับได้เลยก็คือกราฟิก HD แล้วก็ frame rate สูงนะครับแต่ว่าผมจะไม่เล่นอย่างนั้นนะครับผมจะเล่นเป็นกราฟิกดีแล้วก็ frame rate เป็น Ultra นะครับเพื่อที่จะให้มันลื่นไหลที่สุดเท่าที่มันจะลื่นไหลได้นะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กับน้องสกิดคนเดิมของผมนั่นเองนะครับคนนี้เนี่ยช่วยผมเก็บ rank duo นะโอเคก็ให้เขามาช่วย test มือถือหน่อยแล้วกันนะผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนเลยนะครับเกมนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมจะอยู่ในเกมได้นานขนาดไหนเพราะว่าน้องผมแม่งชอบลงที่เดือดๆทั้งนั้นเลยครับผมก็แบบแม่ไม่ไหวจริงๆนะครับผมจะเล่นแบบ ระมัดระวังที่สุดนะครับเกมนี้เนี่ยเพราะว่าเล่นเกมนี้ทีไรแตกก่อนทุกทีเลยครับแตกใบอ่อนเป็นมารีลาเลยเดียวเรื่องเสียงนะครับผมเปิดมา 100% นะครับแต่จริงๆเนี่ยตัว vivo Y72 นะครับมีโหมดหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับนั่นคือถ้าเกิดเปิดเสียงเพิ่มอีกมันจะเป็น 150% นะครับแล้วก็ถ้าเปิดเป็นสูงสุดเลยก็คือ 200% เราลองเปิดแบบ 150% ก็พอนะครับเพราะว่าเกมอื่นๆหรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยเราเปิดประมาณนั้นนะไม่เกินนั้นนะครับเราจะไม่เอาเปรียบรุ่นอื่นนะ เฮ้ยมีคนเห็นปะ มันยิงยากนะครับเนี่ยเป็นเล่นไป ผมล่าครับ เรียบร้อยฮะ เพราะว่าแถวนี้คนเยอะนะก็เลยต้องรีบฆ่าก่อนที่ผมมาเล่นกับน้องนะครับคือผมกะแบบให้น้องแบกอ่ะ พูดกันตามตรง โอ้ยวิ่งเอียงครับวิ่งเอียง น้องเจอใครอะน้อง เหมือนน้องจะเจอคนนะครับเนี่ย อ๋อเจอจริงด้วย เรียบร้อยครับแตกเรานี่มันเป็นคู่ tag team ที่ดีจริงๆน้อง ปรบมือเลยแล้วกัน นี่คือเป็นมือถือที่ผมแบบไม่ถนัดนะผมบอกเลยนะรุ่นนี้เนี่ยคือไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ใช้คันนี้ดีกว่านะแต่ก็แบบยิงได้อะเอานี่ไปเล่นไป แม่นจัง เรียบร้อยครับ ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับโอ้ยมี เรียบร้อยครับผมสังหารให้ โอ้ยยังมีอีกน้องชาย เรียบร้อยโอ้โห อะไรครับเนี่ย ยิงเกือบตายโอ้โหสุดท้ายได้ระเบิดบัดโธ
Marked a location.
โอ้โหเม็ดเดียวแตกเลยเหรอเหลือ6ตัวนะครับรวมตี้เราอีก2ก็ประมาณ4คนนะครับเราจะได้กินไก่แล้วนะน่าจะยิงกันอยู่ในเมืองฮะ เอ้าโอ้โหแม่นเสือกแม่นอีก เรียบร้อยฮะตัวนั้นตัวดาวผม ลุ้นนะครับเนี่ย เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เจอแล้วเหมือนกัน เรียบร้อยครับโอ้โหใครจะไปคิดว่าผมจะได้เป็นคนปิดฉากนะครับผมเคมาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับเกม PUBG Mobile เกมนี้เนี่ยปรับกราฟิกเป็นดีแล้วก็ frame rate เป็น Ultra นะครับมันเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับภาพอะไรต่างๆเลยก็ไม่ดูรู้สึกหงุดหงิดนะครับแล้วก็เรื่องของ feeling การ touch หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับสังเกตได้ตอนที่ผมยิงหรือว่าการคุมปืนอะไรต่างๆเนี่ยผมจะทำได้ดีมากนะครับความสว่างหน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดไปหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเพ่งมองศัตรูหน่อยอย่างเช่นตอนน้องผมยิงเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยว่ามันยิงอยู่ตรงไหนนะครับผมต้องเพ่งมองว่าอ๋อเนี่ยมันยิงมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของเสียงเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้า boost เป็น 150% หรือว่า 200% เนี่ยมันจะได้ยินแค่เสียงตัวเองแล้วก็เสียงยิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงบริเวณรอบกว้าง100 เมตร200 เมตรอะไรเนี่ยจะไม่ได้ยินเลยนะครับเดี๋ยวผมให้น้องผมช่วยฝากหน่อยดีกว่าสกิดครับช่วยฝากช่องให้พี่หน่อยครับ
ฝากช่อง Game Jaa ด้วยนะครับ รีวิวทุกอย่างยกเว้นโทรศัพท์ไม่ใช่
ไม่ใช่
รีวิวโทรศัพท์ทุกอย่างครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนกลางคืนเนาะเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมของ Duty เรียบร้อยนะครับขออนุญาตอ่านหน้าจอเลยละกันอันนี้เราคิดว่าเกมมันน่าจะเร็วนะครับเดี๋ยวผมขอใช้เป็นปืนนี่แล้วกันซูมนะครับ setting ที่เขาปรับได้นะครับเราดูพร้อมกันเลยนี่คุณภาพกราฟิกเนี่ยเป็นปานกลางนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นสูงก็อย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปในหลายๆเรื่องนะครับว่าเกมนี้เนี่ยกับ Helio เนี่ยเขาจะไม่ถูกกันนะครับท่านก็น่าจะเห็นแล้วสินะ โอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยโดนอีกแล้ว ให้ผมได้เล่นสนุกกับคนฝั่งนี้เถอะครับ แม่งเอ้ยอะไรครับเนี่ย คือจะดวลจริงๆอ่ะผมไม่ว่านะครับแต่ฝั่งอื่นอย่ามายิงผมได้ไหมอ่ะ เรียบร้อยนะครับผมจะอยู่ตรงนี้แหละคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ <laughs> ในการเล่นของผม The Safe Zone
2,000 years later.
ไม่มีคนเลยฮะ เอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว คนไปไหนกันหมดนะครับ อ้าว หันหน้ามาเจอพอดีเลยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วแต่ผมไม่ไหวแล้วครับผมบอกเลยถือปืนอ้าว แต่จริงๆมันดูลื่นนะมันดูไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่มันปรับได้ประมาณนี้ครับ จะเอาใช่ไหมโอ้โหสายเป็นงูเลยปะโทอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันแมตช์นี้มันเข้มจัดๆเลยนะครับอ้าวค้างอะไรล่ะครับนี่มันต้องยิงกันอย่างนี้จริงๆอ่ะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมโดนแล้ว โดนอะไรครับเนี่ยอย่าไปกลัวดิครับ3 นิ้วในตำนานครับได้โปรดช่วยข้าด้วย เรียบร้อยอุ้ยกูโดนอะไร อ๋อมาแอบอยู่นี่นี่เองโอ้โหบักโคย โอ้ยปืนทรายอ่ะโอ้ปืนมามึงไอสัตว์ชักจะเหิมเกริมมันเกินไปแล้ว จะมาดวลสไนกับพี่คนละเรื่องกันไอ้น้องสไนมึงกับสไนพี่อะคนละเรื่องกันไอ้น้อง นี่แหละเอาจริงแล้วไอ้สัตว์ก็มาดิ เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะ กระสุนแม่งช้าสัตว์ กระไรขึ้น อย่าไปกลัวอย่าไปหย่องนะฮะโอ้โห โอ้โหกระสุนนัดนี้เฉียวก็ไปที่หัวใจนะครับ แต่แม่งต้องวิ่งขึ้นมาข้างบนอีกสักตัวแหละวะ โอ้โหพลาดรัวๆเลยครับ เลือดมึงเยอะจังน้อยอาทิตย์เนาะ เอ้า เขาแตกแล้วนี่หว่าอ้าวแพ้ไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เฮ้ยซึ่งเวลามันก็พอดีนะพอเหมาะพอควรนะครับก็โอเคเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยนะกันสำหรับเกม Call of Duty นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นได้ลื่นเลยนะครับต่อให้เขาจะปรับกราฟิกได้แค่ปานกลางหรือว่า frame rate ได้แค่สูงนะแต่ว่าความรู้สึกของผู้เล่นเนี่ยมันลื่นลื่นแบบลื่นเลยนะเรื่องของ feeling การ touch เอยการคุมปืนอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะครับอันนี้ผมอึ้งผมทึ่งมากนะครับแต่ว่าเรื่องเดียวที่ผมรู้สึกหงุดหงิดก็คือเรื่องของเสียงนะครับวันนี้เนี่ยเปิดคือผมเปิดไปเยอะมากเกือบจะ 100% นะครับแต่ว่าเสียงมันแบบอันนี้น่าจะเป็นข้อเป็นจุดหนึ่งนะผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Identity V เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่เขาปรับได้เลยคือกราฟิกสูงแล้วก็ frame rate สูงนะครับเรามาลองดูกันว่ามันจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับเกมนี้เนี่ยผมว่าเสียงค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเนี่ยตอนที่ผมได้ลองเล่นตอนนี้เนี่ยการหันซ้ายหันขวาเร็วๆเนี่ยหน่วงๆนิดหน่อยนะครับดูนี่แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมใช้เน็ตตัวเดิมแต่ว่า ping ในเกมนี้มันจะขึ้นสูงมากดูดิอันนี้ ping 471 นะครับเป็นไปได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นกับเน็ตตัวเองเนี่ยมันจะมีอาการแบบกระตุกน้อยกว่านี้เยอะมากนะครับอันนี้คือเราเตอร์เนี่ยตั้งห่างอยู่จากผมเนี่ยไม่เกิน2เมตรผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันไหมหรือว่าทุกคนที่ลองเล่น Wi-Fi เนี่ยลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันว่าพี่ครับผมเป็นเหมือนกันนะครับ ping ขึ้นเยอะขนาดนั้นขนาดนี้เกมนี้เกมเดียวนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเพราะว่ารุ่นอื่นก็เป็นนะครับเราเตอร์อยู่แค่ตรงนี้เองเกมอื่นไม่มีอาการกระตุกแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเน็ตมัน ping แต่ว่าโดยรวมผมว่าการหันซ้ายหันขวาลื่นๆนะไม่มีอาการแบบกระตุกใดๆนะครับนี่ skill check ก็แบบทำนิ้วว่องไวลวดลายลีลาลวดลายลึกลับนะครับโอ้โหอันนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวแต่ทำไมไม่รู้พอลองมาเล่นออกสื่อทีไรนะครับ ping แม่งแดงตลอดเลยโอ้เป็นอะไรของเขานะนี่อยู่ในช่วงรายการปั่นไปบ่นไปนะผมบอกเลยถ้าเกิดไม่มีฆาตกรผมก็จะบ่นอยู่อย่างเงี้ยนี่แต่ skill check ไปติดปลายแขนครับ ping เริ่มกลับมาเป็น113เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปั่นให้เสร็จก่อนถ้าเกิด ping มันเยอะมันจะแบบบังคับซ้ายขวาอะไรลำบากนะครับอันนี้ ping เริ่มกลับมา65เหมือนเดิมแล้วนะลองดูละกันจะวิ่งไปปั่นละกันอยากเจอฆาตกรมีไหมแถวนี้อยากเจอฆาตกรแถวนี้มีไหมเอ่ยถ้ามียกมือโอ้ยระเบิดปั่นด้วยเลยละกันอย่าไปกลัวฮะ เฮ้ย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  ping โอ้โหโอ้โหเย็ดมึงจะ ping ตอนฆาตกรมาไม่ได้นะเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ ไงล่ะฆาตกรจะเดินเล่นกับผมแล้วครับได้ทั้งวันนะครับ เอ๊ะตีพลาดด้วยเป็นไงใช้ ping ในการหลบโอ้ฆาตกรบอกไอ้เหี้ยมึงโคตรโกงเลย นี่ไงเรียบร้อยกูวิ่งชนอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โห ปิงกลับมาเหมือนเดิมนะครับนะ ได้โปรดได้หรือเปล่าขอร้องขอร้อง ขอร้องแล้วครับน้องชาย โอ้โหตอนนี้นะครับวิ่งหนีกับปิงโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับโอ้โหวิ่งไมเคิลแจ็คสันถอยหลังเข้าไปให้มันตีโอ้โหสุดยอด แม่งเอ้ยอันดับหนึ่งในดวงใจโอ้โห อัดหน้าจอเลยแล้วกันกูว่ากูไม่น่าจะเกินกว่านี้ละเนี่ย Identity ที่ผมไม่อยากเล่นเพราะเป็นแบบนี้ โอ้ยปวดผ้านะดิ มึงอ่อนไงไอ้น้อง ปิงกูกลับมาเหมือนเดิมแล้วหลังจากที่บ่นลงไปพักใหญ่นะครับตอนนี้ปิงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอย่านะอย่ามาเล่นกับฉันนะอ้าว ทำไมใส่หน้า แม่งเอ้ยปิงขนาดนี้กูจุกได้ขนาดนี้กราบกูเหี้ยนี่ก็ได้หรอกไม่พักเลยให้กูได้วิ่งหนีหน่อยเถอะโอเคเพื่อน สวยงามมากอ้าวไอ้สุด โอ้ย แย่มาก <laughs> ผมบอกเลยปิงแย่มาก สรุปให้ฟังเลยนะกันสำหรับเกม Identity V นะครับถ้าเกิดไม่นับเรื่องปิงนะผมว่าเล่นได้ลื่นๆเลยแหละทั้งการหันซ้ายหันขวาการกด skill check การหนีฆาตกรแต่ว่า ping มันเยอะไปหน่อยอันนี้ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันเป็นทุกรุ่นเลยคือผมมานั่งอัดคลิปตรงนี้ปุ๊บแม่ง ping แดงเลยไม่รู้เป็นอะไรของมันเนาะเน็ตอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดีหมดนะครับยกเว้นมึงนี่แหละมึงเป็นเหี้ยอะไรนะโอเคอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกหงุดหงิดเลยก็คือเรื่องของเสียงนะครับวันนี้เนี่ยเสียงของฆาตกรเนี่ยมาใกล้ขนาดนี้แหละแต่ว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจแบบปุ๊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 บนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเกมสุดท้ายดีกว่านะครับ Genshin Impact เนาะเกมสุดท้ายนะครับ Genshin Impact เรามาดูตั้งค่าก่อนเลยนะครับตั้งค่าเนี่ยผมปรับตั้งค่าให้มันเป็นต่ำสุดนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าเริ่มต้นที่เขาให้มานะครับตัว frame rate เนี่ยผมจะเปิดจาก30ให้เป็น60เลยดีกว่านะครับแล้วก็เขาจะบอกว่ามันจะมีผลกับปัจจุบันอย่างมากนะครับเราไปดูกันว่ามันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ มาครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับนี่เปิดประตูเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับเปิดผิดตัวโอ้โหโอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิด รุนแรงเหมือนกันเลยโอ้โหผมยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเล่นไปนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือมันแตกหมดแล้วเหรอมาครับเขาบอกให้ผมทำลายเสา2อันแต่ผมอยากตี monster มากกว่านะครับก็เปิดก่อนเลยละกัน damage เข้าไปนะครับตอนนี้400กว่านะครับวันนี้เปิดเสียงดังไปหน่อยขออนุญาตนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหคุณตีสวนผมนะครับผมขออนุญาตยิงเข้าไปที่หน้าของคุณนะครับกระสุนผมตามตัวนะ ขออนุญาตเปิดประตูออกดูชีวิตผู้คนนะครับตอนนี้ตายกันเกือบจะหมดนะครับผมต้องทำลายอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับปั๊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 บเป็นยังไงบ้างโอ้โห ถือว่า damage แรงมากเลยนะเนี่ยตัวละครผมเนี่ยนี่ยังมีตัววิ่งเข้ามาอีกนะครับ มาทำไมแล้วก็ขอเปิดประตูเข้าไปที่หน้านะครับโอ้โห damage เยอะแรงมากครับเมื่อวานยัง damage 300อยู่เลยวันนี้เต็มเปี่ยมเลยนะครับผม กำจัด monster ทั้งหมด6ตัวนะครับวิ่งไปด้วยความรวดเร็วเลยครับ พอดีว่าเป็นคนชอบต่อยชอบตีนะครับขออนุญาตวิ่งเข้าไปโอ้โห ทาน้ำแข็งด้วยเย็นวิถีวิกฤตเย็นเจี๊ยบนะครับเปิดประตูใส่หน้ามันก่อนนะครับดึง step แล้วก็เปิดวางเสายิงเข้าไปทั้งหมด10กว่าลูกครับปั๊บปั๊บปั๊บผมกำลังจะแตกตายนะครับตอนนี้ผมมีโมนาลิซานะครับ ในการ heal นะครับแล้วก็ใช้เซียงหลิงนะครับเปิด ulti ไฟลงมานะครับ เปิด ulti ต่อแล้วก็ตีต่อจนโล่เขาแตกนะครับโล่เขาแตกแล้วผมทำยังไงใช้คุณหนิงกวงนะครับที่จะ ยิงตอดเขาเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเปิดประตูใส่เขาใกล้ๆนะครับตอนนี้แตกไปแล้วนะครับถือว่าเป็นระยะเวลาอันรวดเร็วลีลาว่องไวบุกวับมากๆนะครับที่ผมได้ไปตี monster ของเขาตอนนี้ผมอัดหน้าจอเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มาออกมากี่ตัวเนี่ยโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะ7ตัวโอ้แต่ damage ผมรุนแรงมากใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ damage ผมรุนแรงมากโอ้โหแตกกระจายกระเจี๊ยวกระจายกระจอกกระจายกันเร็วมากครับตอนนี้ AR ผมอยู่ที่ประมาณ19นะครับถือว่าไม่ได้ไกลมากเพราะว่า ID นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเดี๋ยวหลังๆผมจะเอา ID หลักผมมาลองให้ดูนะครับตอนนี้ใช้ ID ไก่ไปก่อนปั๊บ แต่360ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับ ID นี้เนี่ยเรียบร้อยเลยเห็นไหม คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะถือว่าโหดมากนะครับ ID นี้แล้วก็ Genshin นะครับผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ย Genshin ผมตั้งค่ามันเป็นต่ำสุดแล้วก็ frame rate เป็น60นะครับเล่นได้แทบจะไม่มีปัญหานะครับมีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยในตอนสาด skill กันหนักๆนะครับคืออัดหน้าจอด้วยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรภาพก็อยากออกมาอย่างสวยนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปแล้วกันตอนนี้เราเล่นมาในระยะเวลา1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่ตั้งต้นเนี่ยจาก100นะครับลด1ชั่วโมงเนี่ยเหลือ 86% นะครับว่าในระยะเวลา1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 74% นะครับถือได้ว่าแบตเตอรี่อึดมากๆนะครับความสว่างหน้าจอเนี่ยเราปรับไปแค่ 50% ด้วยแหละแต่ว่าเสียงเนี่ยเราจะปรับขึ้นลงตามเกมที่เล่นนั้นๆนะครับแล้วก็อุณหภูมิจะเป็นยังไงกันบ้าง 39.6 นะครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเพิ่มจากเดิมเนี่ยประมาณ 6.9 องศาอันนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ย vivo เนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะเรื่องแบตเตอรี่ลดน้อยเอ่ยเรื่องของความร้อนที่ขึ้นมาน้อยเอ่ยอันนี้คือทำได้ดีหมดเลยนะครับสรุปคือโดยรวมผมว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมปกติทั่วไปเนี่ยเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วแต่ว่า ROV เนี่ยก็ยังปรับได้แค่30 เฟรมนะครับ Call of Duty ก็ปรับได้แค่ frame rate สูงนะครับ Genshin เนี่ยอันนี้เล่นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมว่าเทียบกับตัวที่เป็น Snapdragon ต่างๆเนี่ยได้เลยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมของ vivo Y72 5G สรุปคือเล่นได้เลยแหละนะก็หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะไม่ขอโทษหรอกครับสวัสดีครับผม